ถ้าคุณยังไม่ชนะ คุณจำเป็นต้องอ่าน ผมเชื่อว่าทุกคนที่เทรดในตลาด Forex ต้องเคยโดนลาก โดนกระตุกกิน SL หรือกระชากกราฟจนล้างพอร์ต กันมาก็คงมีไม่น้อย ถามว่าถ้าโดนบ่อยๆ จะท้อไหม ตอบเลยว่าท้อแน่ๆท้อจนเซ็ง บางคนโดนจนเบื่อ บางคนก็ไม่ไหว สุดจะทน เลิกไปก็มีให้เห็นกันเยอะแยะ บางคนใจยังสู้ก็เทรดแบบเดิมๆโดนก็ค่อยๆเติมเงินใส่เข้าไปทีละน้อย เพราะคิดว่าเสียนิดเดียวคงไม่เป็นไรเพราะไม่รู้สึกเสียดาย ด้วยวิธีคิดแบบนี้ ถ้าคุณยังได้ได้เสียเสียแล้วยังมีความคิดแบบเดิมๆการเทรดของคุณมันก็จะมีผลลัพธ์เหมือนเดิม ไม่มีวันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแน่นอน วิธีที่ดีที่สุดคือ 1 หยุดการเทรด 2 หาวิธีใหม่ๆ ที่ไม่ใช่วิธีแบบเดิมๆ ถ้าคุณคิดว่าระบบมันใช่จากการทดสอบกราฟย้อนหลัง หรือ backtest หรืออะไรก็แล้วแต่จนคุณแน่ใจ 3 เริ่มเทรดด้วยระบบใหม่ที่คุณคิดสัก 3 เดือนขึ้นไป 4 ประเมินผล ถ้าผลลัพธ์ยังไม่ดีขึ้น แสดงว่าระบบของคุณยังไม่ใช่ ถ้าคุณทำครบ 4 ข้อ แล้วยังไม่ผ่าน ให้คุณกลับไปเริ่มที่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ใหม่อีกครั้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณอาจจะเจอำเภอ รูปแบบการเทรด หรือระบบคิดใหม่ที่เข้ากับตัวคุณมากที่สุดก็เป็นไปได้ เพราะยังไงก็ดีกว่าเทรดแล้วเสียซ้ำซากอยู่ตลอดเวลาในรูปแบบวิธีคิดแบบเดิมๆ ถ้าคุณเริ่มทำทันทีคุณจะไม่เสียเวลามากเกินไป กับการย้ำอยู่กับที่เป็นปีๆด้วยระบบเดิมๆ หมายเหตุ ถ้ายังไม่รอดจริงๆ คุณอาจต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์ หรือโค้ชต่างๆที่มีสอนกันอยู่ทั่วไป ที่ดูแล้วตรงกับแนวคิดหรือแนวทางของคุณ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ของคุณให้แน่นขึ้น แต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับว่า อาจารย์ หรือโค้ชที่สอนเป็นของจริง หรือไม่ ของพวกนี้ บางทีก็ต้องวัดดวงคล้ายๆกับซื้อหวยอะครับ ไม่มีใครบอกได้จริงๆครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี เรียนรู้กันไป อย่าเพิ่งท้อไปซะก่อน แล้วหนทางร่ำรวยจากตลาดนี้ ยังรออยู่ข้างหน้าครับสำหรับคนที่สู้ที่สุด อึดที่สุด ทนที่สุด และพยายามมากที่สุด